และในวันนั้นของเดือน เปรี้ยวปากมาก คิดอยากกินอีหยังส้มๆแหมพี่น้องไม่รอช้าไปเปิดตู้เย็นเลยค่ะ ได้เมนูแล้วนั่นก็คือส้มตำได้บักหุ่งมาแล้วก็สับสับฝานฝานเลยจ้ะอันดับแรกเทิงฝานเทิงกินสิได้พอตำบ่เนาะแล้วเจ้าของไปอีกไปค่ะ ลงมือเลยพริกมากระเทียมมาตามด้วยผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายด้วยจ้าจากนั้นก็ยั่วยั่วเข้าไปจะบอกว่าอันนี้คือเคล็ดลับการทำอาหารที่แม่บอกมาถ้าอยากให้ส้มตำแซ่บๆนัวๆต้องใส่ผงชูรสพร้อมกับบักพริกกระเทียมตำใส่กันให้มันนัวให้มันนัวเข้ากันไปเลยจ้ะตามด้วยถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่บักกอกอันนี้หนูชอบมากคือบ่ใส่บ่ได้เวลาตำส้มตำต้องมีบักกอกถ้าบ่ใส่มันสิบ่แซ่บมีความเชื่อว่าจังซั่นตามด้วยบักนาวและบักขามเปียกของส้มๆใส่ทั้งหมดสามอย่างเลยจ้ะเพราะว่ามักค่ะกินตำบักหุ่งที่แบบออกส้มๆน้อยๆมักกินแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นนี่แหละคือข้อดีของการตำกินซื้อเขาบ่ได้เด้รสชาติแบบนี้สั่งสั่งเขาแนวนั้นแนวนี้เดี๋ยวเขาสิสากตำเอาเลยแม่นบ่ซุมเจ้าว่ากลับมาที่ตำบักหุ่งต่อตามด้วยน้ำปลาซ้อนปลาร้าสามซ้อนมื้อนี้โอจะเลือกเป็นน้ำปลาร้าของแม่เหลียนรู้สึกว่าปลาร้าแม่เหลียนตำบักหุ่งแซ่บอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงตำให้เข้ากันจ้ะหลังจากตำให้เข้ากันหมดแล้วบาดนี้ก็สิเหลือขั้นตอนใส่อีปูอันนี้เป็นอีปูนาที่แม่ดองไว้ให้ให้มาหลายค่ะพี่น้องสิกินจังไดเบิดแต่เพิ่นก็รู้แหละว่าเป็นของมักของเฮาอ่ะใส่ลงไปจ้ะหนึ่ง สอง สามใส่ไปเลยเต็มที่สามตัวบ่แซ่บก็ให้มันรู้ไปเครื่องครบปานนี้ผู้ใดกินบ่แซ่บก็ไปหาหมอได้เลยเด้อเพิ่นว่า และแล้วก็ถึงเวลาแซ่บนัวของเราแล้วจ้าสิกินตำบักหุ่งแซ่บต้องมีผักกับเด้เว้าแล้วก็ไปหาเบิ่งผักในตู้เย็นก็เหลือแต่ผักหอมนี่ล่ะพี่น้องโอเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งสามารถกินผักหยังก็ได้กับตำบักหุ่งมาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า